สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ สำหรับ Minecraft นะครับMinecraft อะไรวะ ชื่อซีรีส์เราตั้งชื่อว่าอะไรDimension New World นะครับผม ซึ่ง แปลกหูแปลกตาขึ้นนะครับผม จาก คลิปที่แล้วนะ ที่เป็น EP ที่เท่าไหร่ที่ 6 หรือเปล่า น่าจะเป็น EP ที่ 6 นะครับ ก็ ตอนนี้ก็โอ้ยิ่งใหญ่อลังการ งานสร้างขึ้น เพราะเป็นวันที่ 300 เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผม ประมาณ 351 นะครับผม ตอนเนี้ย ซึ่งก็ สาเหตุที่หายไปนานนะครับผม ก็มาบอกเลยแล้วกันนะครับผม ก็คือผมติดฝึกงานเว้ย ฝึกงานอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ผม เรียนในระดับ ตรงนี้เสียงดังว่ะไอ้เหี้ยปวชนะครับผม ปวช3นะครับผม ผมก็ต้องฝึกงานนะครับผม ฝึกงานเทอมแรกเลยนะครับผม ก็ชิลนะครับผมไม่ได้มีอะไรนะครับผม แต่ว่าแบบ ทีเนี้ยผมฝึกงาน แบบ8โมง 8โมงครึ่ง ถึงแบบ4โมงครึ่งอะไรอย่างงี้นะครับผม ก็เวลากลับบ้านมานะครับผมก็มันก็แบบ ไม่มีเวลาอัดคลิปนะครับผม ผมก็เลยแบบ ไม่ได้อัดนะครับผม ก็ วันนี้เดี๋ยว ผมจะพามาชมนะครับผมว่าแมปมีอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ เหมือนจะแบบ ไม่ได้เข้าแมปนานนะครับผม ก็ ผมไม่ได้เข้ามาประมาณ 4-5 วันละ นะครับผม มันก็จะแบบ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะอันนี้ เอาจะเอาไปเก็บบักฮามึง ตอนนี้ผม <laughs> ไม่มี gunpowder ครับผม ขออนุญาตนะครับผม เดินไปเอา gunpowder แป๊บนึง นี่ครับผม ผมไม่ได้ AFK เลยนะ แมปนี้นะครับผม ก็แบบวันมันก็จะแบบน้อยหน่อยนะครับผม จริงๆวันมันควรจะเป็นวันที่ 400 อะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าไม่มีเวลา AFK ครับ ไม่มีเวลาแบบเล่น เท่าไหร่นะครับผม หายไปนาน อยู่พอสมควรนะครับผม ในตัวมีอะไรบ้างตอนนี้ อุ๊ย อันนี้น่าจะไม่มีอะไร โอเค เอามาทำไมเล่าอันนี้ โอเคนะครับผม อาจจะเออนิดนึงนะ เพราะว่าแบบ เพิ่งจะ ต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะครับผม ผมไม่ค่อยชินกับคีย์บอร์ดเท่าไหร่ ปกติไอ EP แรกๆใช่ไหมครับ เราเล่นเป็นแบบนิ้วเปล่าๆนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็ ซื้อคีย์บอร์ดกับเมาส์เอามาเล่นนะครับผม แก้ขัดไปก่อนนะ คือ ผมยังไม่มีตังค์ซื้อคอมนะครับผม ก็ เอางี้ไปก่อน นะครับผมไอ้ยา โอเค <laughs> นึกว่าจะขึ้นไม่ได้ โอ้โห งงอยู่ตั้งนาน นะครับ นี่ไง ขวางทางขวางทาง แต่ไม่ตายด้วยนะเมื่อกี้ หรือเปล่า กระดาษนะครับผมก็ เฮ้ยผมยังไม่เคยเข้าไปเช็คไอ้นี่เลย ตรงนู้นเลยนะครับ ตรงนู้นนู่นนู่นนู่น ว่าแบบว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับผม ก็ในส่วนบ้านนะครับผมมีอะไรเพิ่มเติมนะ ตอนนี้ผมได้ทำการ เหมือนผมจะทำโครงไว้นะครับ โครงแบบพื้นอย่างนี้ไว้นะครับผม บ้านผมก็จะเป็นแบบโทนสีชมพูแบบตรงนู้นนะครับผม เหมือนตรงนู้นเลย นะ ก็จะทำเป็นแบบเรียงเป็นหมู่บ้านนะครับผม เราก็จะ ทำเป็นโทนแบบสีขาวชมพูอะไรประมาณนี้นะครับผม เพราะผมชอบนั่นแหละ ไม่มีอะไรหรอก ตรงนี้ก็ โอ้ โหเต็มแล้ว อันนี้ โอ้จะเต็มแล้ว อันนี้ อันที่สองยังนะครับผม ผมไม่ค่อย มาเดินอยู่แถวนี้เท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าแม่งแหลกนะครับผม แล้วก็ตรงนู้นนะครับผม จริงๆตรงนู้นนะมันควรจะเป็นคลิป EP 7 นะครับผม แต่ว่า ผมอัดมาใช่ไหม ผมอัด คลิปไปอ่ะ ก็ จะยังไงดีล่ะ ก็คือ มันอัดแบบ อัดแต่เสียงตัวเกมอะครับ ผม ไม่ได้อัดแบบเนี้ย ไม่ได้อัดสดนะครับผม มันก็แบบเอามาตัดต่ออย่างเงี้ย ผมขี้เกียจพากย์ครับ ผมก็เลยแบบ ลบทิ้งแม่งเลยนะครับผม ก็เลยไม่ได้แบบ ทำนะครับผม <laughs> เห็นไหมตรงนี้มันแหลกนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยเดินมาเท่าไหร่ แต่ว่า ผมจะมาเอาอันนี้ เฮ้ยยะ นะครับผม ประตูกูก็ยังบั๊กเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับใครที่แบบ ถามนะครับว่าแบบ พี่ใช้มอดอะไรวะบ้างนะครับผม ก็เปิดให้ดูเลย นี่นะครับ นี่ก็คือมอดที่ผมใช้นะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ มีอยู่10ประมาณ13มอด อันแรกก็เป็นโทเทม นะครับผม อันที่2เป็นบอกวัน อันที่3นี่เป็น เปลี่ยนมุมกล้องนะครับผม ก็คือ นี่ มันจะสามารถสลับได้ตรงนี้นะครับผม นี่ ก็จะสามารถแบบ นี่นะ ประมาณนี้ นะครับผม ประมาณนี้ นะ เปลี่ยนแบบนี้นะครับผมก็แล้วก็ mod อะไรอีกวะแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็อันนี้นะครับผมเป็นแบบ เลเวล ตรงหลอดเลเวลเราจะเป็น RGB นะครับผม แล้วก็อันนี้ ลงมาขำๆนะครับผม <laughs> อันนี้ไม่ใช่ซีรีส์นี้ไม่ใช่ชีวิตไม่ใช่ hardcore นะครับผมก็ลงมาเล่นๆเฉยๆนะครับผม ผมจะได้แบบรู้ว่าแบบ จะได้ไม่ตายบ่อยอ่ะเอาง่ายๆนะครับผมแล้วก็หลุดออกจากเกมเรียบร้อยนะครับผมโทษที <laughs> ไอ้เหี้ย มันน่าจะแบบ generate โลกเยอะเกินมา ประมาณนั้นนะ โหลดแป๊บนึงครับไป อันนี้ผมก็อัพเป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยนะครับผมก็ นี่หน้าตา map ของเราก็จะประมาณนี้ <laughs> มันหลุดว่ะแม่ง ธรรมดานะครับธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับผมมากๆนะครับผม เดี๋ยววันไหนแบบ อากาศดีๆอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมาแบบ อัดคลิปให้ดูก็แล้วกันนะครับผม ก็แบบ ช่วงนี้มันฝึกงานอะเนาะเราแบบ ไม่ค่อยมีเวลากลับบ้านมาก็เหนื่อยนะครับผมก็เลยแบบ ขี้เกียจอัดคลิปนะครับผมก็ประมาณนั้นครับผม โอ้ยอันนี้ทำไมมันไม่กลับเป็นเหมือนเดิมเนี่ย ก็มอดนี้ค่อนข้างที่จะบั๊กนิดนึงแต่ว่า ก็ไม่เป็นไร นะครับผม แบบนี้ นะครับผมประมาณนี้ โอเคน่าจะไม่หลุดละ นะให้ดูมอดต่อนะครับผม ต่อมาก็ อันนี้นะครับผม Better Sound นะครับผมก็คือเสียงแบบสมจริงแล้วก็ ขอบบล็อกนะครับผมเป็นแบบขาวๆแล้วก็ ค้อนแบบ 3x3 คาถาช่วยสร้างอันนี้ อยากได้ไหม อันนี้มีประโยชน์มากนะครับผมแล้วก็ อันนี้หลายมีคนถามผมว่าแบบ ทำไมเหมือนในคอมเลยนะครับผมก็อันนี้แหละนะครับผมตีแบบในคอมเป็นคอมแบทนะครับผม เป็นแบบ การตีแบบเหมือนในคอมแล้วก็ Vein Miner นะครับผม แล้วก็เอ้ย Vein Mining Miner อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ตัดไม้ทีเดียวอันนี้ทุบบล็อกทีเดียวตัดไม้ทีเดียวนะครับผม อีกอันนึงก็เป็น Infinity Village อันนี้ อย่าไปหาลงนะครับผม ผมลืมเอาออกอันเนี้ย ก็คือ ผมลงมาเพราะว่า ผมอยาก trade กับ Villager แบบ เรา trade ไปแล้วแบบไอเนี้ย มันจะไม่มีเวลารีนะครับผม มันจะไม่แบบจำกัดเวลาเราแบบ เอ้ย เรา trade ได้เท่านี้นะ ก็คือรอก่อนนะครับ ผมมันก็จะไม่มีอะไรแบบนั้น แต่ว่า อันนี้เหมือนมันจะใช้ไม่ได้นะครับผม ผมก็เลย เอ้ย ยังไม่ได้เอาออกจาก map นะครับผม ต่อมาก็คือ Fast Piglin นะครับผม อันนี้ก็คือมันจะทำให้ Piglin เนี่ย นะครับผม แลกของได้ไวชิบหายไปวอดนะครับผม แล้วก็อันนี้ นะครับผมก็คือเป็นสมุด Enchant แบบ ระดับแบบโหดกว่าเดิมนะครับผม แล้วก็อันนี้3x3แล้วก็ คาถาช่วยสร้าง และอันนี้ก็คือ auto farm นะครับผม แค่เราคลิกขวาใส่แบบ เราปลูกสมมติเราปลูกแครอทแครอทโตแล้วนะครับผม แค่เราคลิกขวามันก็จะเก็บให้อัตโนมัตินะครับผม โดยที่มันปลูกให้อัตโนมัติด้วย ไม่ใช่แค่เก็บนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผม มีแค่นี้ มีแค่นี้แหละนะครับผม อันนี้ก็คือ mod ที่เหลือนะครับผม ก็จะเป็น อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้มีคนอยากได้ไหม <laughs> ก็น่าจะมีอยู่นะ นี่นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือ mod ทั้งหมด อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ เหมือนจะบั๊กด้วยนะครับ แล้วก็มีแบบ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เลย ผมมีประมาณนี้นะ mod นะครับผม แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าแบบ เดี๋ยวผมพาไปชม map แต่ว่าตอนนี้ ขอคาบพุก่อน แป๊บหนึ่งนะครับผม อุ้ย มา เฮ้ย โยนทิ้ง หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว อย่าเพิ่งด่าผม อันนี้ผมไม่เกี่ยว เกมมันเป็นเอง นะ ไอ้เหี้ยเอ้ย แต่ดูๆแล้วแบบ หน้าต่างที่มันทำมาใหม่ของ 1.21.90 นี่มันก็ดูสวยดีนะแบบ ดูดิ อะไรนู่นนี่นั่นก็ ดูดีนะครับผม อ้าว แบบ <laughs> ทิ้งนานเมาส์หลุด เมาส์หลุดเลยนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย โอเค โอเคครับ <laughs> ไป ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ เอ้ยไม่ใช่เหมือนเดิม ถ้าใครดูนะว่าแบบ ในโพสต์ที่ผม โพสต์ไปนะครับใน YouTube อ่ะ ก็จะเห็นว่าแบบ ตรงเนี้ย มันก็คือฟาร์มไผ่นะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ตรงนี้ฟาร์มไผ่นะ ครับผม ก็ อัดคลิปแล้วแหละ แต่ว่าแบบ คลิปมัน กลัวไม่ได้คุณภาพก็เลยแบบ ไม่ได้ลงให้ดูนะครับผม ตรงนี้นะ ก็ตรงนี้ก็เปิดโล่งเลยนะครับผม จริงๆมีเซิร์ฟสาธิตให้ดูเรื่อยนะครับ ว่าแบบมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่ายังนะครับ ตรงนี้ก็ เดี๋ยวจะตกแต่งเพิ่มเติมก็แล้วกัน <laughs> ตรงนี้ผมจะทำพื้นแบบ ทำพื้นเป็นของตัวเองอ่ะ แบบ เกลี่ยหน้าดินเองนะครับผม ก็ มันก็จะ ทุเรศนิดนึงนะครับผม เพราะว่ามันเป็นหน้าดินที่ทำเอง แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จ ผมก็ทิ้งกันไว้อย่างนี้นะครับผม มาด้านนี้นะครับผม อันนี้ก็จะ อลังนิดนึง นะครับ เป็นแบบ โลกไม่ generate <laughs> เป็นแบบโลกไม่ generate ล้อเล่นล้อเล่น อันนี้นะครับก็ จะเป็นโพสต์ล่าสุดเลยมั้งที่ผมโพสต์ไปใน YouTube นะครับผม ก็ มันจะเป็นแบบ พื้นที่ใหญ่ๆนะครับผม ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ ผมได้สร้างเป็น ฟาร์มทองนะครับผม แต่ตอนนี้เหมือนจะใช้งานไม่ได้หรือยังไงก็ไม่รู้ เพราะว่าแบบ มันไม่ตายให้ผมอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยมาแก้แล้วกันนะครับ ถามว่าผลผลิตดีไหมก็ ดีครับ ก็คือมันได้เลเวลเยอะมากนะครับผม เป็นฟาร์มทองแบบ ก็ดีอ่ะ ดีอยู่อ่ะ อันนี้ AFK ไปแค่ประมาณ 10 นาทีนะครับผม ก็ได้มาประมาณนี้เลยนะครับผม ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะหรอก สำหรับผมนะ สำหรับผมก็ไม่ค่อยเยอะหรอก แต่ว่ามันได้เลเวลดีนะครับผม อันนี้พูดตามตรงเลย มันได้เลเวลดีใช้ได้นะครับผม และมันก็แบบเกิดเยอะด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็เคลียร์พื้นที่แล้วก็ทำเป็นกำแพง แต่ว่าผมจะทำเป็นเสา4เสาเหมือนอันนู้นนะ เหมือนอันทางนู้นอะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับผม ยังทำไม่เสร็จนั่นแหละนะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นยังไงล่ะนะครับผม อาจจะได้ยินเสียงแบบคีย์บอร์ดผมตุ๊บตับตุ๊บตับหน่อยนะ เพราะว่า บางครั้งมันก็กดไม่ติดนะครับผม ไม่ใช่คีย์บอร์ดกดไม่ติดนะ นิ้วกูนี่แหละกดไม่ติดนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ <laughs> ก็กำลังสร้างเลยครับ ตรงนี้กำลังสร้างเลยเป็นแบบ ผมไม่ค่อยมีพลุไง <laughs> แบบฟาร์ม creeper อะไรยังไม่มีนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยไป AFK ตรงนู้นด้วยนะครับผม ผมก็เลยสร้างเป็นอันนั้นส่วนตรงนี้นะครับผม เป็นสะพานข้ามมาแบบ ผมลืมให้ดู ตรงนี้มันเป็นฟาร์มไอ้นี่นะครับผม มันเป็นฟาร์มแครอท ที่ผมบอกว่าผมจะทำฟาร์มแครอทอะ ตรงนี้แหละนะครับผม เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือ ส่วนที่เอาไว้ปั๊มดอกไม้นะครับผม แต่ว่า นั่นแหละ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ก็เป็นวงจร <laughs> แบบโง่ๆเลย วงจรโง่ๆเลย ตรงนี้ตอนแรกเป็นฟาร์มไก่แต่ว่า ฆ่ากินไปหมดแล้ว เพราะว่า lag มาก ดูจำนวนเนื้อดิ แบบหลาย stack จัดนะครับผม ฆ่ากินไปหมดละ ไม่กินหรอก ฆ่าไปงั้นอ่ะ อันนี้คือ สุดยอดมากนะครับผม ก็คือเราเล่นมา 300 กว่าวัน นี่ก็คือ Netherite ที่ผม มีทั้งหมดในตอนนี้นะครับผม นี่ก็คือ Netherite ที่ผมมีทั้งหมดนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าได้ก็ได้ประมาณนี้นะ ประมาณนี้แหละนะครับผม แล้วกูวางทำไมวะ แล้วแม่งขุดอย่างยากอะ16 บล็อกนะครับผม ถือว่าแบบเยอะมากนะครับผม เยอะที่สุดในชีวิตผมที่เล่น Minecraft มาละ แต่ว่า นั่นแหละ หลายคนอาจจะแบบมีเยอะกว่านี้นะครับผม อันนี้คือเพชรทั้ง ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะครับผม ก็คือแม่งมีอีกอยู่ในบ้าน แต่ว่าแค่นี้แหละ เอามาอัดบล็อกไว้เฉยๆนะครับผม ในนี้ก็จะผมไปหาปีกมาละนะครับผม ปีกอีกอันนึงอ่ะ เอาว่าเป็นปีกสำรองนะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม ในนี้ก็ไม่ได้มีอะไร ในนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้อุปกรณ์สร้างเสา ไอ้ตรงเมื่อกี้ นิดนึงนะ ตรงนี้ ลืมบอกไป ไอ้มอดที่เรา อันนี้ก็คือดีมากนะครับผม มอดที่เราแบบ ที่ผมบอกว่ามันสามารถคลิกขวาได้นะครับผม มันก็จะประมาณนี้ อันนี้ผมคลิกขวาอยู่นะ ฟังเสียงนะครับผม นี่คลิกขวา เราสามารถค้างแล้วก็ อย่างนี้ ได้เลยนะครับผม นี่มันก็จะเก็บแบบ แล้วก็ปลูกอัตโนมัติ เราไม่ต้องแบบทุบ ไม่ต้องทุบ ไม่ต้องอะไรเลยนะครับผม แล้วก็คลิกขวาค้างแล้วก็เดินเก็บเลยนะครับผม สะดวกไหม สะดวกมาก เฮ้ย <laughs> กินเลย ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าผมก็ยังปลูกไม่เต็มนะเพราะว่าค่อนข้างใหญ่ดูนะ ค่อนข้างใหญ่นะครับผม ก็ ยังปลูกไม่หมดเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่า ผมไม่ได้ขยันขนาดนั้นนะครับผมถ้าผมขยันนี่ชีวิตผมคงดีกว่านี้นะครับผม ประมาณนี้ นะแล้วเราก็เอามาปลูกนะครับผม ปลูกก็ไม่ได้ ยากอะไรเท่าไหร่ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับผมปลูกแป๊บเดียวนะถ้าปลูกอะถ้าผมตั้งใจปลูกจริงๆก็คือ เสร็จไปนานละ อันนี้ ไม่ตั้งใจไงครับ เดี๋ยวเวลาว่างๆผม มาหาปลูกแล้วกันนะครับผม มาปลูกให้มันเต็มอ่ะแค่นี้ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วนะ แครอทเนี่ย เรากินแบบเหลือเฟือมากแต่เราขาดแคลนเป็นทองไงผมก็เลยไปสร้างฟาร์มทองนะครับผม ก็อย่างที่เห็นนะ ไอ้ฟาร์มอันนั้นก็คือตอนนี้เหมือนจะ bug อันนี้หมูตัวนี้ อยู่กับผมมาตั้งแต่วันที่300นะครับผมก็คือตั้งแต่ผมเริ่มสร้าง ไอ้ฟาร์มเนี้ยแรกๆนะครับผม คุณฟังไม่ผิดครับไอ้ฟาร์มเฮียนี่ อยู่มาตั้งแต่วันที่300อันนี้300เท่าไหร่ละ351นั่นแหละ จะ52ก็ได้เพราะมันเป็นตอนกลางคืน อยู่มานานมากหมูตัวนี้นะครับผม <laughs> ผมก็เลยตั้งเอา name tag มาตั้งให้มันนะเพราะว่ามันแบบ ให้มันมาเฝ้าอ่ะ ดีมากเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ นะเจ้าหนุ่ม ตรงนี้ก็ปลูกไปนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับไม่ได้มีอะไรมากนะตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน ที่ผม สั่งไว้นะ ก็นิดนึงนะครับ ก็ยังไม่ได้ปักไฟมันก็จะมี monster เกิดนิดนึงนะ ตรงนี้ก็เป็นบ้านนะครับผมที่ผม จะทำเป็นหมู่บ้านเอาไว้นะครับผม เอาไว้เป็นแบบหมู่บ้านเฉยๆครับแบบสวยๆเฉยๆนะครับผม ไม่ได้มีอะไรนะข้างในก็จะประมาณนี้นะครับผม เราเอาเป็นแคลไซต์กับ amethyst มาสร้างแม่งเลยนะครับผม ไหนๆซะแบบ มันก็มีเยอะแล้วหรือเปล่า ก็คือ amethyst ตั้งแต่ EP แรกๆผมก็เอามาสร้างแล้วนะครับขุดเอามาสร้างเรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะประมาณนี้ แคลไซต์ก็จะอยู่ประมาณ นี่ ประมาณ 2-3 กล่องนี้นะครับผม นี่เยอะ ก็ เดี๋ยวมันก็คงเสร็จละมั้งนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า หมู่บ้านของเรามันจะเสร็จตอนไหนนะครับผม ผมจะสร้างเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม เยี่ยม มากๆอันนี้ก็กระจก เอามาเผานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ แมปของผมแต่ว่าเราพาไปดูไหมว่าแบบที่เทรดของเราเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ มันก็จะที่เดิมครับ ที่เดิมเลยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง คิดถึงอยู่นะ คิดถึงอยู่นะ เพราะว่าแบบ นั่นแหละเพราะว่าอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ยังแลกของไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในบริเวณนี้ เผื่อมีคนคิดถึงแบบ แบบ EP แรกๆนะครับผม สำหรับ EP แรกนะครับผมบ้านเราก็จะเป็นบ้านหลังนี้นะครับผม บ้านหลังนี้ คิดถึงเหมือนกันนะเพราะว่า ในบางครั้งผมก็บินมาเล่นนะครับผม เพราะว่านึกถึงแบบ ช่วงแรกที่เราเล่นอ่ะ ตั้งแต่วันที่1นะครับผม ก็ ตรงนี้คือแบบ ของอะไรก็ ยังครบยังเยอะอยู่นะ ก็มีอยู่นะครับเป็นของต้นเกมของเรานะ ก็ยังแบบ โอ้ยคิดถึงอ่ะ คิดถึงอยู่ นะครับผมเนี่ยเผาอะไรผมยังเผาทองเผาอะไรไว้อยู่ เนี่ยก็คือเตียง ที่แรกที่เรานอนตรงนี้ก็คือหลุมที่เราโดนระเบิดตั้งแต่ EP แรก นะครับผมอันนี้ก็ ชวนให้นึกถึงนะ นิดนึงนิดนึง นะครับผมหมาบ้านผมมันจะเห่าอะไรนักหนาวะเนี่ย แม่ง สำหรับวันนี้ก็ นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับวันนี้ผมไม่มีอะไรมากนะครับผมแค่มาแบบ ทักทายเฉยๆนะครับหลังจากที่แบบไม่ได้ลงคลิป Minecraft มาซะนานเลยนะครับผมก็ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง 1207 ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เย้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เรา ไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้ว เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอนี่ก่อน ลดเสียงก่อนนะครับลดเสียงเกม เหลือสัก 3% ประมาณนี้ป่ะ เพราะว่ายังไง การอัดเสียงอย่างเงี้ย มันก็ ดังอยู่แล้วแหละ ในระดับหนึ่ง นะครับผม